สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆน้องๆชาว YouTube แล้วก็ Facebook ทุกท่านครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับเจ้า พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับผม นี่นะ ขายนะครับ คันนี้ขายนะครับ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ ขีดสามครับ รุ่นสามฮะ เป็นเครื่องยนต์หกสูบนะครับผม สวิงหน้าหลังนะครับ สวิงหน้าหลังครับ ขายถูกๆครับ แสนนิดๆครับผม แสนนิดๆนะฮะ อ่า ผ่าเขาลองนะ ขายตามสภาพครับ ตัวนี้เป็น ตัวเดินไอ้ เฟืองแล้วนะครับผมไม่ใช่ตัวเดินลูกปืนนะครับผม เป็นตัวเดินเฟือง แบบว่าเขาเปลี่ยนตัวเดินใหม่แล้วนะครับ แท็กห้าสิบเซนครับ แท็กเล็กครับ แท็กเล็กช่วงล่างเต็มครับโซ่เพิ่งเปลี่ยนใหม่นะฮะ โซ่เพิ่งเปลี่ยนใหม่ครับผม อืม ก็ เก่าไปตามอายุการใช้งานครับ ก็เก่าไปตามอายุการใช้งานนะครับผม ก็สำหรับท่านใดที่ อยากจะลองเล่นแมคโครครับผมก็สามารถ ทดลองได้ครับ อย่าเพิ่ง ซื้อ คันใหญ่ครับเล่นคันเล็กไปก่อนนะฮะ ฝาวาดขับเองครับผม สีสันก็ประมาณนี้ครับ ฟังเสียงน้ำมันไฮดรอลิกน่าจะขาดนะครับผม เอวมีหลวมนิดๆครับผมเอวแต่ช่วงล่างนี่ช่วงล่างเต็มเลยนะครับ ก็มีอาการโหลดหน่อยๆนะครับผม ก็อายุก็เยอะแล้วนะครับผม เอาไป คีบไม้นะ เอาไปคีบไม้หรือว่าเอาไป แบบว่าไอ้ คีบไม้หรือว่าเอาไปคีบของเก่านะครับผม ไปอยู่ร้านของเก่าเนี่ยสำหรับ ทุนไม่เยอะครับก็น่าเล่นนะฮะเพราะว่าราคาถูกแล้วก็เทียบเท่ากับ รุ่นหกเอรุ่นรุ่นหกตันนะครับผม ถ้าเจอกับรุ่นหกตันเนี่ยสบายเลยนะครับผม ราคาก็ไม่แรงครับ ช่วงล่างเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ ช่วงล่างเต็มครับ ดู sprocket ข้าง ข้างนี้นะ รุ่นเริ่มไม่แตกสักตัวครับ โซ่ก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่ครับ โซ่เพิ่งเปลี่ยนใหม่ บูทสลักยังเต็มๆครับผม บูทสลักหลักยังเต็มๆนะดูนะครับเนี่ย ไม่ดิ้นเท่าไหร่นะครับ ล้อนำนะมาดูล้อนำ ล้อนำยังไม่โผล่นะครับผม ล้อนำยังไม่โผล่ นี่ครับปั๊มไฮดรอลิกครับ ก็น่าจะได้ไปเช็ครั่วซึมนะครับผม ล้อนำข้างนี้เพิ่งเปลี่ยน ดูโซ่ ข้อโซ่อะไรยัง สวยๆนะครับผมใบแท็กนี่เต็มทุกใบนะฮะ ใบแท็กนี่เต็มทุกใบ แต่เครื่องมีอาการหลวมนะครับผม เครื่องมีอาการหลวม หลวมตามการใช้งานครับ นะ นี่ครับ บูมครับมีคนบูมครับ มีปะตรงนี้นะ สภาพก็ประมาณนี้ครับผม แนะนำเลยนะครับผม ถ้าเอาไป ถ้าเอาไป ยกไม้หรือว่าคีบไม้หรือว่าเอาไปร้านของเก่านะครับผมก็ ราคาถูกๆครับ ราคาถูกๆนี่บาทย่างเบิ้งเลยนะย่างย่าง เหลือเดินครับผม เนี่ยเดินให้ดูนะครับผม ว่ารถมันใช้งานได้จริงนะฮะ นี่ครับ เดินนิ่มๆครับผม เดินนิ่มๆ นี่ เดินได้สบาย ยกตัวนะ กดกดยกตัว กดยกตัว กดยกตัวครับ อืม เอาลงเอาลงเอาลง ต้องค่อยๆนะครับ ต้องค่อยๆยก อืม ปกติผู้ใดครับเป็นเพื่อนครับ โอ้เราขับเองบ่ พอพอพอ เบี่ยงน้ำมัน ทำนี่ละเบี่ยงน้ำมัน นี่ครับผม ประมาณนี้ครับ ใครชอบของถูกก็ติดต่อมาได้ครับผม ที่เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สอง เก้า สาม สี่ เจ็ด เจ็ดครับผม เบอร์โทรของไอต้อนนะครับผม อ่ะเดี๋ยวราคาเดี๋ยวผมจะแจ้งที่ หน้า แต่ผมจะไปแจ้งอีกทีนึงนะครับผม ราคานะครับผมเพราะเพราะว่าจะได้ขายสองคันนะมีคันนี้คันหนึ่งแล้วก็ คันนู้นอีกคันหนึ่งเห็นไหมนู่นนู่นนู่นคันหนึ่งนะครับผม โอเคครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม